สบายด
สบายด
สบายีดี
ี
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับพวกเราสามคนเช่นเก่าเช่นเดิม ขาดเบาลี่ไปเบาลี่เพิ่นกลับมาส่งอยู่พาวดมแล้วก็เพิ่นก็ไปธุระต่อ
แม่น
อยู่ที่หลวงพระบาง ก็คลิปนี้เป็นจั่งใด
ก็จังซี่ <coughs> ตอนนี้เราอยู่กองต้นไม้สักเนาะโอ้ลมก็พัดมาปิ้วปิ้วปิ้วเลยทุกคน เย็นขนาดนั้นเย็นจนยังออกหนาวพุ่นแหละ
เสียงมันมีเสียงลมก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แม่นนะ
ถ้าบ่มีสตูดิโอ
<laughs> สตูดิโอของเราก็คืออยู่ข้างทางเนาะทุกคน ไปบ่อนใดพอที่ว่าสิ ตั้งกล้องถ่ายได้ก็คือจัดรถ
แม่นแม่นแม่น
แม่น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 
คือมื้อนี้ที่พวกเรามาตั้งกล้องหลายๆกล้องนำกันแบบนี้พวกเราสิมาเฮ็ดแม่นหยัง
ก็ เว้าประมาณว่าเราสิมา สรุปหรือว่าสิมาเว้าเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ได้ออกจากบ้านไปหั้นแหละออกจากบ้านไปทางตะเวนออกพู้นทางซำเหนือเนาะเราไปเนาะ
เล่าประสบการณ์ แม่นๆ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวจะให้เล่าไปทีละคนก็ได้อะ
<laughs> อ่ะครูดอยก่อน
เริ่มต้นจากคุณดอยก่อนรู้สึกเป็นจั่งใดออกจากบ้านพากลูกพากเมียไปนี่
<laughs> เริ่มเท่านั้นมาบ่เริ่มเว้าดังก่อนไป
<laughs> มาอมเพียง <laughs> ผู้ใดก็ผู้บ่อยากเริ่มก่อน
<laughs> มา มา
ผมก็บ่ได้เว้าแม่น
<laughs> มีสิทธิ์เลือก
บ่
ฮะ
มีสิทธิ์เลือก
บ่
มีสิทธิ์เลือก
บ่ยัง
<laughs>
ไม่จะได้
ผู้ใดอันนั้นนี่มีสิทธิ์เลือก
เออผู้ใดมีสิทธิ์เลือกดิเลือกว่าจะให้ไผเว้าก่อน
เอาสิ บ่เลือกว่าสิเว้าก่อนหรือเว้าตามหลังหรือว่าเว้าจะได้นะ
เอาเว้าตามหลังก็ได้
โอเคเว้าตามหลังซั่นให้ครูดอยเนาะให้เกียรติทางครูดอยเพิ่นอ้ายใหญ่สุดให้เพิ่นเว้าก่อน
เออ
โอ้
แม่นแล้ว
โอเคเว้าจังนี้นี่
<laughs>
<laughs> จำเป็นเด้เนาะเพราะว่า <laughs> กูดอยอายุแก่กว่าหมู่เนาะก็รู้สึกดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ออกไปคือไปช่วยเหลือสังคมนั่นแหละคือจุดหมายหลักๆของเราคือเอาเครื่องมือ เครื่องหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ท้าวโกยอยู่ที่เมืองเชียงค้อแขวงหัวพันเนาะพี่น้องเนาะก็การไปการมาก็โอ้ ไกลสุดเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นภารกิจร่วมเนาะที่ว่าทีมงานของเราต้องได้ไปหั้นนะเนาะก็ดีใจหั้นแหละที่ว่าได้ไป เฮ็ดความดีแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมนอกจากเคสของเฒ่าโกยก็ยังมีหลายๆเคสที่ว่าเราได้ออกไปหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-6 มื้อเนาะ5-6 วัน
6มื้อ5คืนกับ
5 คืน
5คืน6มื้อ
6 วันกับ5 คืนเออ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
6 วันกับ5 คืนเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อใดก็บ่ถึกเนาะ
<laughs> <laughs> ແລ້ວກໍຢູ່ໃນນັ້ນ ເຂດທີ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງໜັກ ກໍຈະມີເຂດທີ່ວ່າເປັນຄອບຄົວຂອງນ້ອງຈານ ຫຼືວ່າຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍເຊັດເພິ່ນ ຈະວ່າເປັນແບບຄ່ອນຂ້າງຂັດສົນແທ້ໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືບໍ່ມີພໍ່ ມີແຕ່ແມ່ ແມ່ກໍພັດເປັນຄົນທີ່ວ່າເປັນຄົນພະຍາດນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍນ້ອງຈານກໍໄດ້ແຕ່ອາຍຸ 11 ປີ ແລ້ວກໍນ້ອງກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ຮັບການສຶກສາ ເພາະວ່າຄອບຄົວມັນບໍ່ມີໃຜ ນ້ອງເພິ່ນລະແມ່ນໄດ້ຮັບພາລະໜັກ ຄືຕ້ອງໄດ້ໄປຫາເງິນ ຄືມາຊອກລ້ຽງແມ່ກັບນ້ອງຫັ້ນນະ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນໄດ້ ວ່າຈັ່ງໃດ ຄືແບບຮູ້ວ່າແມ່ຂອງຕົນເອງນັ້ນແມ່ນ ຄືແບບເປັນຄົນພະຍາດ ແລ້ວກໍຄືອີເຮັດວຽກໜັກບໍ່ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ແລະນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ເປັນຄົນທີ່ວ່າເສຍສະຫຼະ ວ່າຕົວເອງກໍເປັນອ້າຍກົກຫັ້ນ ແລ້ວກໍໄດ້ໄປຊອກເງິນເນາະ ກໍຈະປະມານນີ້ ສຳລັບຄວາມຮູ້ສຶກເນາະ.
ຄູຄິວ
ບໍ່ແລ້ວ ມີສິດເລືອກເນາະ ເລືອກແລ້ວເນາະ.
ນະ ກະຄ້າຍໆກັບທາງຄູດອຍເນາະ ສຳລັບການເດີນທາງຂອງພວກເຮົາເທື່ອນີ້ກະເປັນຄັ້ງທີສອງຂອງການໄປຫົວພັນ.
ແມ່ນ
ເນາະ ຄືພວກເຮົາຢູ່ພາກຕາເວັນຕົກ
ພາກຕາເວັນຕົກ
ພາກຕາເວັນຕົກສຸດຂອງປະເທດລາວເນາະ ຄືຢູ່ເມືອງຜາອຸດົມ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ. ພວກເຮົາເດີນທາງເນາະ ຜ່ານອຸດົມໄຊ ຫຼວງພະບາງ ຂຶ້ນໄປຫາຫົວພັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຊິ່ງເປັນພາກທີ່ວ່າຢູ່ຕາເວັນອອກສຸດຂອງປະເທດລາວເນາະ ຄືແບບ ປາໂທ້ ພວກເຮົາເອງກໍບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເນາະວ່າຊິໄປຮອດໄປເຖິງ ແຕ່ກໍໄປມາແລ້ວເຖິງສອງຄັ້ງສອງຄາເນາະ. ການໄປຫົວພັນຮອບສອງນີ້ກໍຄືເປັນການຂຶ້ນໄປໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອໃນເຄສກ່ອນໜ້ານີ້ ທີ່ວ່າພວກເຮົາເຄີຍໄດ້ນຳສະເໜີເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນໄປຫຼາຍໆເຄສເນາະ ກໍຫຼັກໆກໍເປັນທາງຂອງນ້ອງໂກຍ ແລ້ວກໍເອື້ອຍເຊັດເນາະ ທີ່ວ່າອາຍຸຄ່ອນຂ້າງຈະໄກສຸດ ແລ້ວກໍສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍຄືເປັນທາງທີ່ວ່າພວກເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ຜ່ານໄປ ກໍເລີຍແວ່ເຂົ້າໄປໃຫ້ກຳລັງອົກກຳລັງໃຈເພິ່ນເພີ່ມເຕີມ. ສຳລັບການໄປຫົວພັນເນາະ ຮອບນີ້ກໍຄືມີຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ປະທັບໃຈ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເລື່ອງຜູ້ຄົນ ອາຫານການກິນຊີ້ເນາະ ກະ ໂອ້ ບາງບ່ອນນີ້ກະແຊບແບບຈົນລືມບໍ່ລົງພຸ້ນນະທຸກຄົນ.
ບາງບ່ອນກະຈັ່ງໃດ
ແຊບຈົນໜ້າຈົດຈຳ.
<laughs> ຄືເຮົາໄປເທື່ອນີ້ນີ້ ອາຫານຫຼາຍໆບ່ອນທີ່ເຮົາໄປກິນນີ້ແຊບເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໄດ້ສຳຜັດກັບບັນຍາກາດ ປະສົບການໃໝ່ໆ ທີ່ວ່າບໍ່ເຄີຍໄດ້ສຳຜັດມາກ່ອນ ໂດຍສະເພາະກໍຄືແບບໜຶ້ງເຂົ້າກິນແຄມທາງນີ້ກໍໄດ້ສຳຜັດໃນການໄປຮອບນີ້ເນາະ ກະດີໃຈທີ່ພວກເຮົາໄດ້ຂຶ້ນໄປໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອໃນ ทุกๆเคสที่เฮาไปมาฮอบนี้เนาะ โดยเฉพาะก็คือหลักๆเนาะ ที่อยู่ทางหัวพันก็มีอยู่อันน่ะ
แม่น
น้องเงินก็ได้ขึ้นไปเยี่ยมยามแล้วก็
น้อง น้องเงิน
เอื้อยเซ็ตเพิ่น
เอ้ยเซ็ต
แล้วก็โชคดีเนาะ ฮอบนี้ได้เจอกับทางน้องจานหั่นตืม
น้องจาน
ก็ได้อู้ได้ลมเพิ่นก็โอ้โธ่ อู้หลายอย่างเนาะทุกคน แล้วก็โกยหั่นก็ เพิ่นเป็นคนที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตนะ ก็ได้เอาเครื่องมือไปให้เพิ่นก็คือแบบเป็นการต่อยอดอาชีพของเพิ่นไปตืม พวกเฮาก็ดีใจที่ว่าได้มีส่วนร่วมกับทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นในการเฮ็ดภารกิจครั้งนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดี
อืม
ก็ประมาณนั้นเนาะ
บ่ละติ
หมดละ
<laughs> ก็เหมือนกับครูดอยกับบ่าวดำได้เว้ามาแล้วนะพี่น้องเนาะความรู้สึกก็ประทับใจหลายสิ่งหลายอย่างในขณะที่เดินทางเป้าหมายหลักๆก็คืออยู่หัวพันเนาะทุกคนเนาะอยู่หัวพันแต่ว่าระยะทางหั้นแหละพี่น้องเนาะคือว่าเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้สึกต่างๆแล้วก็ประทับใจหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นผู้คนอาหารการกินหยังต่างๆเนาะ
แม่น แม่น
ก็พวกเราทั้งสามทั้งสี่คนก็จะบ่มีความสามารถไปเด็ดขาดถ้าหากบ่มีแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหากบรรดาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นหากบ่เบิ่งบ่แยงพวกเราก็บ่สามารถไปเด็ดขาดคือการไปมันจะมีค่าใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างเด้อดำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เริ่มตั้งแต่ออกจากบ้านไปพู้นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็คือหลักๆก็คือเพิ่นจะช่วยแบบเป็นเคสที่พวกเราเคยไปขายเคยไปช่วยเหลือเบื้องต้นมาแล้วเนาะคือเฒ่าโกยบ่ไอ้เซ็ตบ่จั่งซี้หั้นนะก็อยู่คนละขั้วกับพวกเราเลยก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแบบอยากให้พวกเราไปพวกเราก็เลยพากันไปเนาะด้วยแรงฮักแรงสนับสนุนจากเพิ่นหั้นแหละก็ถือว่าสำเร็จภาระหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะพี่น้องคือพวกเราไปครั้งก่อนพวกเราได้ใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรเนาะ
แม่นแม่น แม่น
แม่นๆ
ในการเดินทางแต่ว่าครั้งก่อนเราไปช่วงต้นเดือน12ว่ะเนาะ
ต้นเดือน 12
ประมาณ นั้น
คือตอนนั้นก็กำลังสิเข้าหนาวแล้วแบบยังบ่ทันหนาวแท้เทื่อพวกเราไปสัมผัสกับอากาศอยู่ทางภาคตะเวนออกก็คือหัวพันนี่แบบหนาวเย็นเลยพวกเราก็เลยเก็บประสบการณ์ตัวนั้นมาแล้วก็มาศึกษาอีกแห่งหนึ่งก็คือโอ้คันสิไปครั้งนี้หั้นนะพอดีมันช่วงหนาวเติบถ้าพวกเราสิเอารถจักรไปคือเก่าเนี่ยโอ้บ่ได้เว้ยพี่น้องเนาะก็เลยปรึกษาหารือกันแต่ว่าแนวใดเราก็ต้องได้ไปหั้นนะก็เลยลมกันไปลมกันมาก็มีทางบ่าวลี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีรถแล้วหั้นนะเพิ่นก็ออกรถแล้วมีรถ
เพิ่นอาสา
วีโก้เนาะเพิ่น
แม่น
ເພິ່ນອາສາບໍ່? ເພິ່ນອາສາພາພວກເຮົາໄປເນາະ.
ອາສາອອກລົດ.
ອາສາອອກລົດໄປ ກະເທົ່າທີ່ພວກເຮົາລົມກັນນັ້ນແຫຼະ ອັນທີມງານຂອງພວກເຮົາກໍຄືບ່າວລີອອກລົດ ກະພວກເຮົາທີມງານກະຄືແບບທຳອິດລົມກັນວ່າແບບຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນູ້ນນີ້ນັ້ນເນາະ ເລື່ອງນ້ຳມົກນ້ຳມັນຫັ້ນແຫຼະ ຫຼັກໆກໍຄືນ້ຳມັນນີ້ ໂອ້ ເອົາລົດໃຫຍ່ໄປນີ້ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ
12 13 ກິໂລແມັດຕໍ່ລິດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະພວກເຮົາກໍລົມກັນ ກໍເລີຍໄດ້ຂໍ້ສະຫຼຸບວ່າ ສຳລັບນ້ຳມັນໃສ່ລົດຫັ້ນກໍຄືພວກເຮົາສາມຄົນກໍຈະເປັນຄົນອອກ ແລ້ວກໍຫານກັນ ຫານກັນສະເພາະສາມຄົນເຮົາ ເພາະວ່າບ່າວລີເພິ່ນກໍແບບຈັ່ງໃດວະ
ເພິ່ນອາສາເອົາລົດເພິ່ນໄປແລ້ວ ພວກເຮົາສາມຄົນກໍແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນແບບມາອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນສ່ວນຂອງນ້ຳມັນ
ເກງໃຈເພິ່ນແດ່
ກັບພວກເຮົາ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເອົາລົດເພິ່ນໄປ ແລ້ວກໍເປັນທັງໂຊເຟີ ເປັນທັງແມ່ນແບບເປັນເກືອບທຸກຢ່າງໃຫ້ທີມງານຂອງພວກເຮົານະ. ພວກເຮົາກໍເລີຍຄິດວ່າ ຊິມີວິທີໃດທີ່ວ່າພວກເຮົາຊິຊ່ອຍແບ່ງເບົາພາລະຂອງເພິ່ນໄດ້ນະ. ແມ່ນໆໆ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາກໍມີແຕ່ຕົວນີ້ເນາະ
ມີແຕ່ອັນນີ້
ເລື່ອງຂອງນ້ຳມັນທີ່ວ່າພວກເຮົາຊິພໍຊ່ອຍແບ່ງເບົາເພິ່ນໄດ້. ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະ ພວກເຮົາສາມຄົນກໍເລີຍອາສາ
ແມ່ນ
ອອກນ້ຳມັນ ທັງສາມຄົນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ແບບຊ່ອຍກັນອອກນ້ຳມັນໄປເລີຍໃນການເດີນທາງໄປຮອບນີ້.
ຊ່ວຍກັນອອກຄ່ານ້ຳມັນໄປເນາະ ແຕ່ຄັນຊິທຽບໄປຄ່ານ້ຳມັນກັບຄ່າລຸຍຮຽນລົດອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ເຮົາກໍທຽບບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຄືແຕ່ວ່າພວກເຮົາສາມາດອອກນະຈຸດນີ້ໄດ້ກໍຄືບ່າວລີກໍໂອເຄ ອັນບ່າວລີກໍແບບລວຍນະບ່າວລີເນາະ.
ແມ່ນ
ແບບເປັນຄົນໃຈດີຂະໜາດເລີຍ. ທຳອິດເພິ່ນກໍແບບຖາມຫາແບບນຳເຮົາຈັ່ງຊີ້ຈັ່ງຊັ້ນນະ ແຕ່ວ່າກໍຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ພວກເຮົາກໍເກງໃຈແດ່ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ບ່າວລີມາແບບຈະຕ້ອງມາເປັນພາລະໃນຈຸດນີ້ອີກຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ລົດກໍບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາ ບຸກນ້ຳລຸຍຕົມ ໂອ້ ຖະໜົນຫົນທາງສຸດເລີຍ ແມ່ນ ຂຶ້ນເຂົາລົງເຂົາ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາເນາະ. ແລ້ວສຳລັບນ້ຳມັນກໍຄືເຮົາເຕີມຢູ່ສີ່ເທື່ອເນາະ.
ແມ່ນ
ຄັນຊິສະເລ່ຍໄປກໍຄື
ສີ່ເທື່ອ
ພວກເຮົາເຕີມຄົນລະເທື່ອຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າແຕ່ລະເທື່ອກໍມັນສູງຕ່ຳບໍ່ຄືກັນ ເຮົາກໍມາຫານກັນຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍມີອີກເທື່ອໜຶ່ງທີ່ຄູດອຍຫັ້ນກະຈາຍໄປຫັ້ນ ກໍຄືເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນບໍ່?
ແມ່ນໆ
ທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍມາ.
ແມ່ນໆ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຈາກຝັ່ງປະເທດໄທ.
ແມ່ນ
ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ປະສົງອອກນາມເນາະ.
ແມ່ນໆ
ແລ້ວມັນຄືເພິ່ນຄືສົ່ງເງິນເດີນທາງມາໃຫ້ທີມງານຂອງເຮົາຄືຄົນໜຶ່ງ 500 ບາດ ແລ້ວກໍເຮົາເລີຍຕັດສິນໃຈວ່າເອົາເງິນສ່ວນນີ້ມາເຕີມນ້ຳມັນ.
ໂດຍ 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 ກໍໄດ້ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ແມ່ນ ໄດ້ທັງບຸນ ໄດ້ທັງປະສົບການ. ໂອ້ ເບິ່ງຜູ້ຄົນຢູ່ບ້ານເພິ່ນກັບບ້ານເຮົາກໍມີຫຼາຍອັນທີ່ຄືກັນ ແລ້ວກໍມີຫຼາຍສິ່ງທີ່ແບບແຕກຕ່າງກັນເນາະ. ເຮົາສາມາດນຳເອົາມາເປັນບົດຮຽນໄດ້ເລີຍ ບາງສິ່ງບາງຢ່າງກໍເຮົາບໍ່ຮູ້ ເຮົາກໍໄປເຫັນຫັ້ນນະ. ກໍດີໃຈທີ່ໄດ້ມີໂອກາດອອກໄປ. <laughs> ຖ້າບໍ່ມີພີ່ບໍ່ມີນ້ອງເພິ່ນຊັບພອດ ບໍ່ມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຢູ່ເປັນກຳລັງໃຈ ພວກເຮົາກໍບໍ່ສາມາດອອກໄປ.
ແມ່ນ
ແມ່ນໆ
ດີໃຈເນາະທີ່ໄດ້ມີໂອກາດໄປນຳກັນ. ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍຄືຂາດບ່າວລີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ບ່າວລີເພິ່ນມີທຸລະ ພວກເຮົາສາມຄົນກໍເລີຍຫາໂອກາດມານັ່ງລົມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ກໍຫຼາຍໆຄົນກໍອາດຊິຢາກຮູ້ແຫຼະວ່າ ການເດີນທາງໄປເທື່ອນີ້ຂອງພວກເຮົານີ້ໝົດເທົ່າໃດ ຄືຫຼັກໆເນາະ ທີ່ເຮົາໄປສະເພາະຄ່ານ້ຳມັນນີ້ ຄືເຮົາເຕີມໄປຢູ່ສີ່ເທື່ອ.
ແມ່ນ.
ເທື່ອທຳອິດຫັ້ນ 998,000
998.
ແລ້ວກະເທື່ອທີສອງຫັ້ນ ຄູດອຍເພິ່ນເຕີມ 1,200,000.
1,200,000. ແມ່ນ.
ແລ້ວກະເທື່ອທີສາມ ຄືເປັນທາງຂ້າພະເຈົ້ານີ້ເຕີມກໍຄື 1,100,000 ແລ້ວກະອີກສຸດທ້າຍ
ທີ່ສຸດທ້າຍຄື
500,000.
500,000.
ເປັນເທົ່າໃດຮູ້ບໍ່? ຈື່ບໍ່? ຊິບວກ
ຕ້ອງບວກ.
ຄັນບໍ່ຈື່ກໍຊິບວກ.
<laughs>
500,000 ແລ້ວກໍອັນໂຕ ອັນຄູດອຍເຕີມແມ່ນ 1,200,000.
1,200,000.
ແລ້ວກໍໂຕເຕີມ
1,100,000.
ຕອນເຮົາເຕີມ
998.
998 ນີ້ ໝົດຢູ່
ທັງໝົດເນາະ 3,798,000 ແຕ່ກະເປັນຄວາມໂຊກດີຂອງພວກເຮົາເນາະ ທີ່ວ່າມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ ເພິ່ນຊ່ອຍອອກຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນໃຫ້ຜ່ານທາງຄູດອຍເພິ່ນເນາະ ຈຳນວນຢູ່ 1,200,000.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກະສ່ວນທີ່ວ່າພວກເຮົາສາມຄົນຕ້ອງໄດ້ມາຫານກັນຕົວຈິງ ກໍຄືຢູ່ 2,600,000
98. ເອົ້າ
ດຽວເບິ່ງກ່ອນ ບໍ່ຄ່ອຍຈື່ວ່າໄດ້.
ລົບເອົາເບິດແລ້ວນີ້ ເບິ່ງແນ່.
2,598,000 ເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະ
ຫານສາມ
ພວກເຮົາສາມຄົນ ເນາະ ພວກເຮົາສາມຄົນມາແບ່ງກັນຈ່າຍກໍຖືກຢູ່ຜູ້ໜຶ່ງ 800,000 ກັບອີກ 66,000. ໄລຍະເວລາທີ່ພວກເຮົາເດີນທາງໄປເທື່ອນີ້ກໍຄື 5 ຄືນກັບອີກ 6 ວັນ.
5 ຄືນ 6 ວັນ. ນ້ຳມັນໝົດສ່ຳນີ້ເນາະ ຄົນລະ
ແມ່ນແຫຼະ
ຄົນລະ 866,000 ເປັນເງິນບາດກໍໜ້າຈະປະມານ 1,400 1,500.
ປະມານ
1,500 ກໍບໍ່ຮອດ ປະມານ 1,400 ເນາະ.
ປາຍກວ່າບາດ. ຖືກຜູ້ລະພັນປາຍກວ່າບາດ.
ປະມານ 1,400 ບາດ.
ແລ້ວກໍອີກ ບວກກັບອີກ
ອາຫານການກິນ
ອາຫານການກິນ
ຄ່າບ້ານພັກຕ່າງໆ.
ແມ່ນ.
ຄ່າບ້ານພັກຕ່າງ
ໆ. ໝົດປະມານຄົນລະເທົ່າໃດ ໂຕທີ່ຄິດໄລ່ມາ?
ກໍໜ້າຈະຢູ່ລາວໆຜູ້ລະປະມານລ້ານປາຍ
ເກືອບເຂົ້າ 2 ເນາະ.
2 ລ້ານ ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ເກືອບເຂົ້າ 2 ລ້ານ
ເກືອບໆ 2 ລ້ານເນາະ.
ເພາະວ່າອາຫານການກິນເຮົາສະເລ່ຍແບບສະເລ່ຍເລີຍ ບາງມື້ກໍແພງ ບາງມື້ກໍຖືກ.
ແມ່ນ ບາງມື້
ມັນຂຶ້ນກັບເຂດເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ບາງມື້ກໍແຕ່ງກິນເອງ ກໍມື້ໜຶ່ງປະມານແສນປາຍ ບໍ່ຮອດ 200,000 ບໍ່ ຄົນໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ມັນ
ໜ້າຈະປະມານນັ້ນ ບໍ່ໜ້າຈະເກີນ 250,000 ຄັນໄລ່ສະເລ່ຍ.
ເພາະວ່າບາງເຂດເຂົາຂາຍຂອງກິນຖືກ.
ລວມທັງໝົດເລີຍ.
ແລ້ວກໍບາງເຂດເຂົາຂາຍຂອງກິນແພງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ກໍປະມານເກືອບໆ 500 ເນາະ ມື້ໜຶ່ງເນາະ.
ປະມານ
ລວມທັງບ້ານພັກ ແລ້ວກໍນູ່ນນີ້ນັ້ນອີກ ບາງທີກໍກິນນ້ຳກິນໃນໄປ.
ແມ່ນໆໆ.
ມື້ໜຶ່ງໝົດ 500 ບາດ
ຕໍ່ຄົນເນາະ.
ປະມານນັ້ນ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ທຽບກັບຄລິບທີ່ພວກເຮົາໄປເຮັດອອກມານີ້ ຄ່ອນຂ້າງໄດ້ໜ້ອຍຄລິບເນາະ ຮອບນີ້ ເພາະວ່າເຮົາໄປນີ້ແບບມີແຕ່ອັນນັ້ນນະ ຄືຈັ່ງທີ່ບອກໄປ ຄືຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈຂຶ້ນໄປໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອເຂດເກົ່າໆທີ່ພວກເຮົາໄດ້ນຳສະເໜີໄປ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄລິບອອກມາຫຼາຍປານໃດ.
ແມ່ນໆ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຍ້ອນສະພາບອາກາດຢູ່ພາກເໜືອ ມັນຄ່ອນຂ້າງໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ ຄືເຮົາໄປແລ້ວກໍແບບວ່າເຮົາຢູ່ທາງພີ້ມັນຮ້ອນ ແລ້ວເຮົາໄປພຸ້ນແລ້ວກໍມັນໜາວແຮງ ໂດຍສະເພາະຄູດອຍນີ້ໄປຮອດພຸ້ນແລ້ວແມ່ນປ່ວຍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍທີມງານເຮົາລະແມ່ນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນໜາວແຮງນະ ບໍ່ຊ່າງຢູ່ ແລ້ວກໍເຮົາກໍໄປຊຳລະສະສາງເຂດເກົ່າ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຮີບອອກມາຫັ້ນນະເນາະ.
ໄປຮອດຫົວພັນມື້ທຳອິດ 8 ອົງສາ ເດິກບໍ່ໜຶ່ງ 6 ອົງສານີ້ ປ້າ <laughs> ກັບບ່າວດຳຈົນຂ້າງສັ່ນເລີຍ.
ສຸດທ້າຍຄູຄິວສະຫຼຸບເລີຍຊະ ຫຼືວ່າໃຫ້ທາງຄູດອຍ?
ໃຫ້ທາງຄູດອຍເລີຍ ໃຫ້ທາງອ້າຍໃຫຍ່ເສື້ອຂາວເຮົາສະຫຼຸບເລີຍ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເຮົາເນາະ.
ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບການເດີນທາງໂຕນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍທັງໝົດທັງມວນນີ້ເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ຄືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໝົດທຸກທ່ານເນາະ ຄືບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າຊັບພອດພວກເຮົາຕະຫຼອດມາໃນການເດີນທາງເນາະ ແລ້ວກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າຄອຍໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນໃນເຂດຕ່າງໆ ທີ່ວ່າເຮົາໄປຊ່ວຍເຫຼືອ ແລ້ວກໍສິ່ງທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດກໍຄື FC ທີ່ວ່າຄອຍສະໜັບສະໜູນ ແມ່ນ ໃນການເບິ່ງຄລິບຂອງເຮົາເນາະ ກໍຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍນີ້ທີມງານຂອງພວກເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງທີ່ວ່າຈະຕອບບຸນແທນຄຸນ ກໍມີແຕ່ຄຳອວຍໄຊໃຫ້ພອນເນາະ ໃຫ້ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຈົ່ງມີແຕ່ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍທາງສຸຂະພາບ ລ່ຳລວຍທາງເງິນຄຳເນາະ ນອນຫຼັບຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນລ້ານເນາະ ສາທຸ.
ສາທຸ.
ສຸດທ້າຍກໍຂໍຂອບໃຈເດີເນາະ ທາງບ່າວລີເນາະ ທີ່ໄດ້ເສຍສະຫຼະເນາະ ລົດຂອງບ່າວລີເອງພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປປະຕິບັດພາລະໜ້າທີ່ຈັ່ງຊີ້ນະ. ຂໍໃຫ້ບ່າວລີຢູ່ດີມີສຸກ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີບ່າວລີເດີເນາະ ຜູ້ຕິດຕາມເພີ່ມຂຶ້ນຫຼາຍໆ <laughs> ປະມານນີ້ເນາະ. ເອົາເປັນວ່າພວກເຮົາຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ທຸກຄົນ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.